เดินมาทางซ้ายสิเหี้ยกูบอกให้เดินมาทางซ้ายเหี้ยนี่ไปขวาเหี้ย
ไอ้สัส ทางไหน โอ้ยเหี้ยโคตรกระตุกเลย
เอ้ยกลางกูลอยได้
แบบไม่กระตุกเลยเว้ยกูปรับภาพกราฟิกสุดยังไม่กระตุกเลย
ก็คอมมึงเทพไงไอ้เหี้ยแล้วมึงดูคอมกู
เออเดี๋ยวลองปรับกราฟิกดูดิโอ้ย
ภาพไม่สวยเหี้ยมาดูแชร์หน้าจอกูภาพไม่ก็สวยแล้วเหี้ย
ภาพแม่งโคตรสวยเลยอะกูดูแล้ว
เอ้ยโทรศัพท์กูดีกว่าคอมไอเหนือไป
คอมไม่เนี่ยแล้วแต่ยุคพระเจ้าเห่าเว้ย
อืม
คอมคอมโรงเรียนเนี่ยกูว่า ขอคอมแบบ
ขโมยขโมยโรงเรียนมาไอ้ฮะ
ยุค
ไอ้เข้ามาเร็วไอ้เนี่ยทำเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้
เอา ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโดนขามุย
เอา เรียบร้อยไอ้สัส เอาไอ้เหี้ย
คนที่เข้าแบบหมอรีบวิ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปกดวิ่งเลยสัส
เฮ้ยใครเคยดูหอพักชินบี ใครเคยเคยเคยดูหอพักชินบีอลเวงบ้าง
ไม่เคย
ดูแล้ววะ
โอ้ย
หนังโป๊
หอพักชินอลเวง
ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะดูแต่หนังโป๊ไอ้เหี้ย
หนังแม่มึงอะแล้วอะแล้วเราอะหนังโป๊แม่มึงอะ
ไอ้เหี้ย
ดูแต่หนังโป๊ไอ้เหี้ยมันควายหนังโป๊ไอ้สัตว์
ดูแต่หนังโป๊ไอ้สัสวันวันไม่ทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนั่งชักว่าวอย่างเดียวเด้อ
มันเหมือนไอพีทเลยเว้ยไอพีทนี่ไอดอลเลย
ไอ้เหี้ยวันวันไม่ทำอะไรเว้ย
ดอกพ่อ พ่อ
ตื่นเช้ามาเข้า
ปะ
Google พิมพ์คำว่า x อะไรวะ triple x สามตัวไอ้เงี้ย กูมาแล้ว
จริงตรงคอม
แล้วมึงกลัวอะไรต้องหกปะ
จะมาแย่งเล่นคอมกูนะเว้ยเหี้ย
กูจะระเบิดคอมมึงไงกูวิ่งหนีอ่ะ
ว่าตรงนี้วิ่งหกล้มไม่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่การนั่งเล่นคอมอยู่กลัวชากลัวชากคอมมึงมาร้องไห้
ไอ้สัตว์กูมาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเข้าเนี่ย
ว่าตรงนี้วิ่งหกล้มไม่เหี้ย ไปมาหนึ่งกูเราส่ง location ให้พีท เอามาเข้าเข้าเข้า
เข้าดิ
อีเข้าดิเฮียเนก็เข้าไอ้เหี้ยไอ้เนชักมองหก
เอ้ยชักว่า
ตายใส่พ่อตัวเองเหี้ย
ไอ้เหี้ยเน็ตชักว่าวอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้เนตายใส่พ่อตัวเอง ไอ้เนตายใส่พ่อตัวเองเหี้ย
ไอ้ว่าแตกใส่คุมเลยเนี่ย
ไง
ก็จับได้พอใส่ฟาตุ๋ยอ่ะ
ชีวิตเนี่ย ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วโดนแซ่พัดตูดแล้วก็ชักว่าว
นี่เจกูได้กูส่งโลไปแล้วไอ้สัตว์ เจกูได้ไอ้เหี้ยเจกูได้ไอ้สัตว์
เจอได้ที่ไหน
นี่อ่ะเฮียส่งโลมาแล้วไอ้เฮีย
โลเฮียอะไร
อ้าวดีตึงว่ะ ได้เจอกูแน่
ทำไมทุกคนเงียบครับต้องการคำตอบอย่างด่วน
เจอกัน
กูไม่ได้เงียบกูแค่เป็นหนึ่งเดียวกับความเงียบ
เงียบไม่เหมือนแล้วอ่ะไม่หยุดอ่ะ
ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวจะเข้าเส้นแล้วไหนเนี่ย
เบียวเฮียอะไรต่อยกูวะไอ้สัตว์
เอาเส้นเข้าอย่าง
มาดิหน้าหีไอ้สัตว์ไม่รู้แล้วกูใคร
กูรู้มึงใคร
กูเนี่ยกูเนี่ยไอ้เฮียลูกน้องกันกำลังไอ้อะ
ควาย
มึงรู้ไหมกูใคร
ฮะ
ไม่รู้
ลูกไอโตโน่
ไม่ใช่เว้ยกูลูกลูกลูกอะไรก็ไม่รู้
ลูกฮิปโปเตมัสลูกฮิปโปโตเตมัสไอ้เหี้ย
บลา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 
มึงบ่นเหี้ยอะไรวะในบทนี้
เสือก
เนี่ยอะไรโคตรนานเลยอ่ะ
เสือกคุยเลยอ่ะ
กดไม่ได้อ่ะ
แม่ของแม่ของเธอต้องต่อสู้กับการเสียลูกสาวของเธอมักจะบอกว่าบลาบลาบลาเฮียอะไรไม่รู้
บาร์
อีวิล่าพ่อมึงตาย
อีวีรา ตอนนี้คดี
ไม่ได้ ไอ้
ทำให้ความไม่สงบนี้ได้เข้าใจกลับมาอีกครั้งและได้ไปที่สถานที่เอลวิราหายไปโดยมุ่งมั่นที่จะค้นพบความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอจริงๆคำตอบนั้นซ่อนอยู่ในความมืดรอให้ใครสักคนหาได้
เออไอสัตว์แม่งก็จะ
ไอ้ควายแล้ว
ให้ใครคนนึงมาแตกใส่เธอ
ไอ้ควายแล้วมึงยังเงียบหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ยกูก็นั่งพากคนเดียวไอ้สัตว์
เอ้า
ไอ้
ก็มึงก็เป็นคนพากไงมึงกดหัวเลย
เหี้ยกูพลาดสองครั้งไงไอ้เหี้ยเออ
ไอ้สัตว์อย่าบอกนะว่ามึงกดฆ่ามันมาไอ้เหี้ย
ไม่ได้กด
กดวิ่งตรงไหนวะ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เนี่ยมันกดกดชิปกดชิป
ไอ้สัตว์กูกดชิป
แต่ทุกแบบมันก็เกือบกดกดทุกอัน
หาไม้กางเขน
กูกดชิปแล้วแม่งไม่วิ่งให้กูไหนเหี้ย
กูว่ามี something
กดแทรกเพื่อค้นหาภารกิจไอ้เหี้ย
อะไรกดแอด ออกเป้าหมายหาไม้กางเขนเพื่อเอาไม้กระดานเหล่านี้ออก
แล้วในโทรศัพท์ปุ่มแชทอยู่ตรงไหน
ไม้กางเขนมันพ่อมึงนะว่า
In the name of the Lord กูมีแต่โค
หมายว่าไม้กางเขน
ไอ้เหี้ย
บามึงเอาเปล่า
ทำไมวิ่งไม่ได้
กูต้อง
เนี่ยกูเจอแต่ crowbar ไม่งเขนไม่กางเขนพ่อมึงไงสัตว์
เนี่ยไม้กางเขน กูบาตรงกลางไม้กางเขน
crowbar
แปลไทยมันโคตรเชี่ยมันบอกไม้กางเขนไอ้เหี้ยไม้กางเขนแม่มึงอะไอ้เหี้ย
แปลไทยหัวกูไอ้อะ
ไม้กางเขนมันแม่มึงหน้าตาแบบนั้น
เอาไส้ฟาดตูดแม่งเลย
ใช่
กด E ค้าง
มันต้องถืออะ
อ๋อ
สิพี่
แต่ว่าไม่รู้วิธีถืออะ
อ๋อเนี่ยเฉย
กดอะไรถือวะ
ถือกดตรง
เอาตรงนั้นแหละอุ้ยหน้าหีไม่มีใครถือ
ไอ้
ไอ้
ทอ
กุญแจอีก
ควายมึงมึงก็กด
ชเลยนะ
E ดิไอ้สัตว์
เลย
เปิดไม่ได้ต้องใช้กุญแจประตูหน้าบ้าน
ต้องใช้กุญแจ
หาเด
หาดิเหี้ย ไอพีนี่ไร้ประโยชน์สุดละ
พ่อมึงไงหน้าหินต่อยกูปะ
แม่งมีแต่คนไรประโยชน์ไอ้เหี้ย มึงมีแต่ขยะ
ไม่แต่ มันมีแต่เติร์ด
ทุกอย่างมันก็ขยะ
เว้ยอปูตะปิ
ไอ้
เกม
อปูตะปิ
เหี้ยแล้วมันอยู่ตัวไหนของแบบไหน
ขยะ
เนี่ยกุญแจอยู่ใกล้ๆเลยนะ
เอาพวกมึงหายไปไหนน่ะ
อยู่ในนั้นแหละ หายไปในนั้นแหละ
ไอ้เชี่ยเน็ตกูกากชิบหายเลย
เนี่ยมันไม่ได้กากเลย แต่ตอนมันเองที่ทำให้มันกาก
เหี้ยอะไรวะ
โอเคกูรู้แล้วมันดู ไอ้ประตูเปิดแล้วเฮ้ย
ไอ้หน้าหินเนี่ยหลายรอบอะ
Open the door
เนทหลายรอบนะเนทเนทหลายรอบนะ เนทไม่หยุดใช่ปะมึงมึงไม่บอก ใคร เลยไปจบตก
อ้าวเฮ้ย
โลกหากุญแจอีกแล้วง่าย
เตียงนอน ไอ้เหี้ยต้องใช้กุญแจอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เน็ตกูกาก
เฮ้ยนี่ไงไม้กางเขน
ไม้กางเขน In the name of the Lord มึงเห็นไม้กางเขนกับหัวโอไหลอ่ะมึงจดจำไว้เลยเว้ย
เนี่ยรูปมันกดได้
มันคือสิ่งที่คู่ควร
นั่นไม่ใช่ผี แต่มันคือ
โอ้
เขาเรียกว่า black metal เว้ย
เฮ้ยอาจจะใช้แฉลงก็ได้ อ่าใช้แฉลง หรือเปล่า
ใช้แฉลงกดตรงไหนกดเลขหนึ่งเหรอ
หรือว่าไอเนสใช้กุญแจ เทคนิคแม่มึงอ่ะเขาให้กด G แล้วกดติดตั้งมัน
อ๋อกด G อ่ะ
เออ
เกมเล่นยากจริง
อุ้ย ผีทุงทุงทุงไม่ได้แล้วเปิดเพลงไฮไลท์เร็วเปิดเพลงไฮไลท์หนีผีทุงทุงทุงซาฮูตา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 ฮูดิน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 ดู
ตุงตุงตุงซาฮูตาลาเลโลตาลาดิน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 ดุด
อีนี่มี
มาดินดูลีลีลีลาลีลาลาโอกาเลวะโอกาลา
อีนี่มีอีนี่
Did you know I'm still
อย่าอย่าเป็นแสงสีขาวไอ้หน้าหีมันคิดว่าจะเป็นแสงสีขาวไอ้เหี้ย
เนี่ยมึง มึงมึงเปิดเพลงฟรีเบิร์ดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายแล้วอะรีเบิร์ดอะไรเออ
ไอ้ผีมีมิกเนี่ย
ฟรีเบิร์ด
รีเบิร์ดเอ้ยนี่ไง
ฟร
ปล่อยวิญญาณี
เบิร์ดยะ
ตามอยู่มัน
นี่
ว้ายกู
วิกุญแจโดนยัด
ต้องแอบในห้องรอนะเว้ยเพราะตัวมันสูง หรือเปล่า
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในใจเสมอ พวกมึงนี่วิ่งไม่รอเลยนะ
อุ้ย เอาเหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์ผีตุงตุงไอ้สัตว์
อย่างใหญ่อ่ะ ไอ้เหี้ยตกใจได้ไอ้เหี้ยเหนื่อยไอ้สัตว์
ตกใจทำเหี้ยอะไรไอ้ควายกูเป็นเห็นกูเป็นคนดำเหรอ
โดนหลอก โดนหลอก
นี่ไง เนี่ยพระเยซูเนี่ยโอ้โหหำโดอะเห็นปะอุ้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนหนุ่มน้าไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยหนมนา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 
เออก็ต้องขอไปเหนือ ไอเหนือ
ไอ้เหี้ยแม่ง